เออแน่
ตังตังตัง
พูดอะ
ตังคือบ่ไปนะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาต่อกันจ้ะ EP 2ไปส่งน้องก่อน บ่ได้ไปส่งบ่แล้วดอก บ่แล้วบ่แล้วต้องได้ไปส่ง
หนักแต่
ปาดเธอพออุดสบายเลยวะบ่ต้องได้จับอีหลาเลยอีหลาย่างเองเลย พูดอะบ่ให้พี่แซงพร้อมออกก่อนพี่อีกต่างหาก พูดอุ้มหูทาง อุ้มไปก่อน อุ้มคิดฮอดมีตังแล้ว <laughs> แม่นบ่ คิดฮอดมีตังคิดฮอดพี่ป้ายแล้ว เอ้ย ไปฮอดละไปเอิ้นหาพี่ป้ายมีตังเบิ่งเด้อเขาอยู่หม่องใด ก็สิคิดฮอดเขาแห้งเนาะพุ่น โอ้โอ้โอ้คิดฮอดคิดฮอด
บ่ ขี่รถมา
ขี่รถมาป้า
เฮ้ยเฮ้ย พุ่นน่ะ
ยางไว้ถึงแม่ยางบ่ทัน
ฝ้าวคักเลยยังว่าเนาะสิฮอดทางโค้งแล้ว เอิ้นหามีตังเบิ่งละ พุ่นมีตังมาตาหับอยู่หน้าบ้านแล้ว พุ่นนั่งเธอเลยอยู่พุ่น เอิ้นเบิ่งละเอิ้นเบิ่งมีตังมีตัง พุ่นนั่งถ่าอยู่หน้าบ้านพุ่น
ตังตัง ตังตังมาแล้ว
พุ่นตังมาแล้วตังมาแล้ว
ตังตัง
พุ่น ตังกับเพชรนั่งถ่าเออเออเออเอิ้นเอาเอิ้นเอา
ตังตังเอิ้นตังตังแล้ว
เออแน่
ตัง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 
หางสีแล้ว
ตัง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 โอ้ยท้องมาหับ
พี่ต้องมา เฮ้ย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 
บ่มีแนวมาฝาก
พูดอะ
ตังคือบ่ไปน้ำตังคือบ่ไปน้ำ
พ่อมีตังลืมพี่เลยพุ่นน่ะพี่ไปบ้านอาลาดแล้วพุ่น พี่เข้าเฮียนก่อนแล้วพุ่น
เจ้าก็อยาก
มาเร็วมาเร็วเออ มาเร็วมาเร็วเจ้าของบ้านเขาเข้าบ้านแล้วได้มามามา เออเออเอิ้นเอา <laughs> เอิ้นเอาน้อง <laughs> จ้ะ เจ้าของเฮียนเขาเข้าฮอดเฮียนแล้วพุ่น เพชรดีใจติ
ดีใจแห้งดีใจแห้ง
พุ่นพุ่นพุ่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบูหูอยู่ เอาไปตากเขาอยู่ปุ่นเขาไม่ได้ไปปุ่น
ถอดชุดก่อนให้น้องถอด
ให้น้องถอดชุดก่อนน้องกำลังถอดชุด
น้องมาเมื่อย
ปอดอันถอดองค์ทรงเครื่องอยู่
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
กินหอดแห้ง
กำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ขอบคุณบ้านพี่บัวนะคะที่ให้ติดรถไปด้วย
พุ่น อ่อนอ่อนอ่อนเฮ้ยตังกับพ่อตังเนาะ
คลิปนี้ก็เอาไว้สนิทก่อนนะคะ
ก็ยืนให้เขาอ่อนดีแต่แท้
ค่ะสวัสดี
ไปไปบ่ห่อนติไปอาบน้ำไป ไปพุ่นพี่ไปถ่ายอยู่อ่างน้ำแล้วไป ไปเร็ว
ไป
พุ่นแม่พี่ไปถ่ายอยู่อ่างน้ำแล้วพุ่นไป มาแม่ตังเอ้ย มาหาเขาแน่เขากินหอดแห้ง ตังมาพี่มาพี่เขาว่า นางงามนี่
เอา
ถ้าน้องก้อนน้องอาบน้ำอยู่พุ่น โอ้หิวน้ำแห้งเก็บสายยางเลย
น้องกินน้ำก่อน
เอา กินน้ำแล้วพุ่น มาไม่เมื่อยว่าสั่น เอาอีหยังนั่นอีหยังนั่นอีหยังนั่นคือไปจังสั่น <laughs> อุ้ย โอ้โอ้ ถูแล้ว กำลังขั้นอยู่ว่าสั่น
ครับ ครับ
บูแผ่นดินสะเทือน <laughs>
เอา เอาลง สัญญามันมันคือบ่นอน
นอนกินอ้อยทาน้องก้อนน้องอันกินน้ำอยู่
เอา มา น้องกินน้ำก่อนเตี้ย
แซ่บบ่อ้อยบ้านตาอุ่ม มองได้กระเตบเบิด
ถอยมายังพี่ เย็น หันหน้ามาเลย
แดดส่อง กินอ้อยรอนะคะรอน้องน้องอาบน้ำกินน้ำอยู่ น้องกำลังมาไม่เมื่อย กินน้ำก่อนเนาะสั่นกระหายน้ำแก่เมื่อย
เดี๋ยวนะ
อาบน้ำเย็นๆมีแห้ง
ถอยถอย มาพี่มาพี่น้องมา
ใจเย็นใจเย็นน้องอาบน้ำก่อน ไปแล้วพอหนีกันลักไปจ่อย <laughs> ลักไปแล้วลักไปแล้ว พ่อพอยู่ว่าจันพ่อเผลอพ่อเผลอ เออพ่อเผลอ ถิ่มอ้อยเลยว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางพี่ทางพี่เอามาแล้วเอามาแล้วอย่าไปเอาหลายมาพี่ อุ้มว่าอยู่พี่อยู่พี่อุ้มว่า อุ้ยเป็นหอมแก้มเขา คือจะกินหอดเขาแห้งเนาะหอมแก้มพี่เลย นี่ สาวน้อย100 โล โอ้ โอ้ยตีมอ้อยถึงหัวน้อง อุ้ยดอกไม้คืองามเต้ดอกไม้คืองามเต้เออ
ไปใต้ขี่ตั้ง
เออเออ
ขาดมาหลินเลยวะ
อุ้ยอุ้ย มีแห้งเด้ได้อาบน้ำแล้ว เดี๋ยว ได้อาบน้ำแล้วมีแห้งเด้ พี่ก็ไปหับพอดี ไปเดินออกกำลังกายนะ ไป เขากกลัก ไปน้ำกันตองลอง บูย เสียงไผ่ผายลม หัวดัก เสียงดีคัก เอาเล่นดินเลยอาบน้ำมาแล้วชุบแป้งทอด จัดการ กินบ่อ้อย บ่อยากซ้ำหรอวะ
จะเข้าไปเลย
หนึ่งสองบนปุ่มพอพระท่านได้ออกเลยจัดแล้ว <laughs> เออ ขี้โผแม่ใครองลงอยู่ ช่วงนี้สาวอุ้มได้ออกงานดูเขาชินแล้วพี่ปีตี นานๆได้ขึ้นรถทีนะคะรอดูพรุ่งนี้นะจะเป็นยังไง ขึ้นรถจะเป็นจังได ขึ้นยากบอ ไงทวนๆเลยบัดนี้เอ้ยเนาะ ตายทางปุ่นมันแสงมันย้อนแสง เอาคักๆเอาคักๆเออเอา เออนั่น ทูเจ้าทูข่อยอยู่ มาเลือดล่มดีแต่ว่า <laughs> ปุ๊บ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 เลย <laughs> นอนแล้ว เอา ผู้หนึ่งนอน ผู้หนึ่งถูเสา เอา พวน นอนเจียกเลย อุ้มว่ามันจังสิทั่วดี ถ้าบ่นอนเจียกจังซี่มันบ่ทั่วหลังทั่วโต อุ้มว่า งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ แม่ๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกยอดไลค์ทุกสติกเกอร์นะคะ เจอกันใหม่จ้า บุ้ม